สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ DIY ไฟสตูดิโอด้วยไฟดาวไลท์ 36 วัตต์ 4,000K ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนที่ผมจะเริ่มทำคลิปพอดี ผมนึกขึ้นได้ว่ามีดาวไลท์เก่าๆอยู่หลังบ้าน ผมก็เลยหยิบ GoPro แล้วก็เดินไปดูเลยฮะ ปรากฏว่าเจอพอดี ก็เลยคิดว่าเกิดไอเดียจะเอามาทำไฟสตูดิโอให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ซึ่งดาวไลท์ตัวนี้เป็นดาวไลท์ฝังฝ้าใช้ในอาคาร ค่าแสงของเขาอยู่ที่ 4,000K 36 วัตต์ จริงๆมันก็ไม่ได้เหมาะเอามาทำไฟสตูดิโอสักเท่าไหร่ แต่ผมก็หวังว่ามันจะทำได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
แล้วนะครับ โดยผมวางไฟที่เป็น key light จากดาวไลท์ของผมไว้ที่ 45 องศาข้างหน้าแล้วตรงนี้ แล้วก็ กล้องผมใช้เป็น 80D นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวผมจะไปปิดไฟตัวข้างบนนู้นก่อน เพื่อที่จะจัดแสงโดยใช้กล้อง DSLR ถ่าย ไปดูกัน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจัดแสงด้วยดาวไลท์เพดานของผม ซึ่งตอนนี้ผมถ่ายด้วยกล้อง Canon 80D ใช้เลนส์ fix 50 มม f 1.8 ตอนที่ผมถ่ายผมใช้ค่า ISO ที่ 200 แล้วก็ตั้งค่า f ที่ 1.8 ไปเลย แล้วก็ถ่ายเป็น 60 เฟรม speed shutter 125 แสงที่ได้จากตอนนี้นะก็เป็นแสงจากโคมดาวไลท์ของผมจะมีค่า K อยู่ที่ 4,000 ค่า K 4,000 ก็จะออกไปทางสีอุ่นๆ ไม่ถึงกับอุ่นมากอยู่ในช่วงกลางระหว่าง Daylight กับ Warm White เนาะอันนี้ก็จะเป็นสีผิว เท่าที่ดูแสงที่ส่องมาตรงหน้าผมนะ มันจะรู้สึกว่ามันแสงมันจะแข็งนิดหนึ่งถ้าเพื่อนๆมีตัวพวก soft แสงพวกนี้อันนี้เป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นกันแสงหรือเป็นแผ่นอะคริลิกก็ได้นะที่มันเป็นขุ่นๆแบบนี้ก็สามารถเอามา คั่นตรงนี้ได้นะ แล้วก็ปรับ ISO เพิ่มสัก 300 มันก็น่าจะทำให้หน้าสว่างขึ้น แล้วก็แสงที่ได้จากการกระทบมาก็จะนุ่มมากขึ้นนะ เป็นไงบ้าง ได้นะผมว่านะ แต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมจะสดๆอย่างนี้ แล้วก็อีก how to หนึ่งที่ผมได้มาก็น่าจะเป็นตัวโฟม ตัวนี้ เพื่อนๆก็สามารถเอามาวาง ให้มันสะท้อนจากข้างล่างได้ หรือไม่ก็เอาไปด้านข้างก็ได้ แต่จริงๆผมชอบด้านล่างมากกว่าเพราะด้านล่างจะทำให้ ช่วงระหว่างตรงเนี้ย ตรงคอช่วงคอของเราเนี่ยดูชัดเจนมากขึ้นนะแล้วต่อส่วนนี้เราจงใจอยู่แล้วว่าจะต้องมีสามเหลี่ยมตรงนี้มืดๆให้ดูน่าค้นหาหน่อยแล้วก็สาดแสงจาก ข้างบนลงมาหาตัวแบบนะแล้วก็ให้แบบนี้มีแสงที่เข้าหาตัวมากขึ้นก็จะใช้ตัวโฟมเนี่ยเอาไว้ข้างล่างผมว่าใช้ได้เลยนะฮะสำหรับ how to นี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปหยิบนะฮะหรือว่ามีสิ่งของอะไรเอามาประยุกต์ใช้ได้นะอันนี้ผมก็ได้มานานแล้วนะไฟตัวนี้เป็นไฟที่เอาไว้บนฝ้าอาคารพอดีว่านึกขึ้นได้ว่าจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับการจัดไฟแล้วคราวนี้ผมก็คิดว่าการซื้อไฟมาทำคอนเทนต์มันก็น่าจะง่ายไปหน่อยก็เลยใช้ไฟตัวนี้มาเป็นไฟแบบไปเลยแล้วก็ค่ามันก็ไม่กระพริบนะผมใช้60 frame rate ในการถ่ายแล้วแสงที่ได้ออกมาผมก็ประทับใจนะแทบจะไม่ต้องซื้อเลยนะครับหวังว่าสิ่งที่ผมมาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับหากเพื่อนๆชื่นชอบไอเดียนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ